ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
หยา จรรยาเปิดใจอยากเป็นนางเอกบ้าง ลาวงการเพราะบทคนใช้ ซึ่งหยา จรรยาได้มาเยือนรายการต้มยำอมรินทร์เผยว่าสิ่งที่เธอได้เจอกับการรับบทเป็นคนใช้ คือคนดูรู้สึกไปกับการแสดงของเธอจนปฏิบัติตัวเหมือนตัวเองเป็นคนรับใช้ในละคร จนทำให้เกือบคิดอำลาวงการ นอกจากนั้นยังได้เปิดเผยอีกหนึ่งบทบาท ที่หลายคนอาจไม่รู้คือการเป็นอาจารย์สอนการแสดง ซึ่งพิธีกรก็ได้ถามว่าเราโดนปฏิบัติแย่มากขนาดไหนถึงทำให้เราคิดอยากจะลาออกจากวงการ ซึ่งหยาก็ได้บอกว่าตอนนั้นยังเด็กด้วยเราไม่โอเคทำไมเราต้องมาทน ให้คนปฏิบัติกับเราแบบนี้บางคนเข้ามาในพื้นที่ของเรามากเกินไป เพราะบทบาทของเราเป็นคนที่เข้าถึงง่าย พอเขาเจอเราเขาก็จะลืมว่าเราไม่ใช่ตัวละครนั้น เขาก็จะลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของเรา ทำเหมือนเราเป็นคนใช้ในบทเลย เราเลยรู้สึก เราสูญเสียความเป็นส่วนตัว สูญเสียความเป็นตัวเองไปด้วย สุดท้ายเราก็กลับมามองว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่บทคนใช้ แต่ปัญหามันอยู่ที่เรา ก็เลยกลับมามองตัวเองแล้วถามตัวเองว่าการเป็นคนใช้ไม่ดีตรงไหน ก็ตอบตัวเองข้อหนึ่ง สอง สาม ก็ตอบตัวเองไป ข้อเสียของการเป็นคนใช้คืออะไร คนเขาไม่เคารพเรา คนดูถูกเรา แต่เดี๋ยวก่อน ทั้งหมดทั้งปวงคือสิ่งที่เป็นตัวละครไม่ใช่หรอ เพราะฉะนั้นในฐานะนักแสดงเราปฏิเสธสิ่งที่เป็นตัวละครไม่ได้ เพราะฉะนั้นคิดผิดแล้วคิดใหม่เริ่มต้นใหม่ หันกลับมาอย่างมีสติ มองบทบาทของการแสดงเราใหม่นี่คืออาชีพ เราจะเกลียดอาชีพไม่ได้ เราจะไม่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเองไม่ได้ นั่นเองล่ะค่ะ